เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง พระพุทธศาสนาของเราได้อุบัติขึ้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติศีลห้าขึ้นมาเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติของพวกเรา โดยเริ่มจากอุบาสกและอุบาสิกา จึงนับว่าศีลห้าเป็นเรื่องที่ง่ายที่ยากต่อการปฏิบัติในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่สืบเนื่องจนเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต ทำให้เมื่อมายึดถือศีลห้า ถ้าเราไม่เริ่มฝึกเริ่มปฏิบัติกันตั้งแต่วันนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ เพราะศีลห้าเป็นเครื่องประกอบที่จะปิดกั้นความชั่วของพวกเรา ดังนั้นเมื่อเราเริ่มฝึกใหม่ๆ ก็อาจจะมีขัดข้องบ้าง หรือบางคนก็รู้สึกหนักจนอาจจะทำไม่ได้ แต่เมื่อเรายึดถือเริ่มปฏิบัติ เริ่มรักษาศีลจากระยะเวลาช่วงหนึ่งถึงช่วงหนึ่ง ในไม่ช้าเราก็จะมีศีลห้าด้วยความบริบูรณ์ ถ้าเราไม่เริ่มเสียตั้งแต่วันนี้ เมื่อเรารู้ความเป็นมาของหลักปฏิบัติที่เราเรียกว่าศีลห้าแล้ว ในความเป็นจริงเรารู้กันบ้างหรือเปล่าว่าศีลนั้นมีความหมายกันว่าอย่างไรบ้าง ศีลก็คือเจตนาความตั้งใจที่งดเว้นจากกายทุจริตก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามและวจีสุจริตสี่ก็คือหนึ่งไม่พูดเท็จสองไม่พูดคำหยาบสามไม่พูดจาส่อเสียด สี่ก็คือไม่พูดวาจาที่เพ้อเจ้อ ศีลก็คือเจตสิกหมายถึงก็คือเครื่องงดเว้นจากมโนทุจริตทั้งสามก็คือความโลภความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตคิดพยาบาท มีความเห็นที่ผิดศีลก็คือความสำรวมระวังปิดกั้นความชั่ว ศีลก็คือการไม่ล่วงละเมิดในข้อห้าม ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทำให้ศีลห้านั้น มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับมนุษยธรรมอีก ทั้งยังเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายบัญญัติขึ้น เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและเป็นการกำหนดหลักต่างๆขึ้นจากสามัญสำนึกที่รู้สึกว่าตัวเองเราจะทำได้เมื่อเรามีความรักตัวเองต้องการความสุขรวมถึงความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน และชีวิตผู้อื่นก็ย่อมรู้สึกและมีความต้องการเช่นเดียวกับเรา เหตุนี้เองถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะไม่มีพระพุทธศาสนาหรือแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นในโลกศีลห้าก็มีความจำเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต แต่เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเล็งเห็น ว่าถ้ามนุษย์จะปกครองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็ต้องมีศีลห้าดังนั้นเราจึงต้องระลึกยึดถือปฏิบัติในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านทรงมองการไกล และนำหลักธรรมนี้มาสั่งสอนพวกเรา ศีลห้าก็มีอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราอยู่แล้วฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐมีเหตุผลรู้จักยับยั้งชั่งใจแต่สัตว์เดรัจฉานไม่มีสิ่งเหล่านี้จึงอาจจะเห็นได้ว่า เมื่อใดที่มนุษย์มีศีลห้าอย่างครบบริบูรณ์ความเป็นมนุษย์จึงสมบูรณ์กายปกติวาจาก็ปกติ เมื่อใดที่มนุษย์ขาดศีล ก็ความเป็นมนุษย์ก็ลดน้อยถอยลงไป กุศลกรรมบทก็คือ ทางแห่งการกระทำที่เป็นกุศล หรือการกระทำที่เป็นกุศลทางทวารต่างๆได้แก่ ก็คือทางกายทางวาจาและทางใจ เมื่อจำแนกแล้วก็คือมีสิบประการ ทางกายแบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือ หนึ่ง การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง การงดเว้นจากการลักทรัพย์ สามก็คือการงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ทางวาจาแบ่งเป็นสี่ประการได้แก่ หนึ่งก็คือการงดเว้นจากการพูดเท็จ สองก็คือการงดเว้นจากการพูดคำหยาบ สามก็การงดเว้นจากการพูดส่อเสียด สี่ก็คือการงดเว้นจากการเพ้อเจ้อ ทางใจแบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือการไม่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น สองก็คือการไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น สามก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง ไม่เห็นผิดอะไรที่เป็นคำนองของธรรม อันเกิดโทษแก่ตนเองและผู้อื่นได้ กุศลกรรมบถสิบประการนั้น เป็นความดีทั้งหมด จะเห็นได้ว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตลอด เวลาประมาณ สี่สิบห้า พรรษานั้น มีความละเอียดลึกซึ้ง เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ได้ศึกษา และมีความเข้าใจไปตามลำดับอย่างแท้จริง เพราะว่าทุกส่วนของคำสอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงออกมานั้น เป็นเครื่องเตือน เพื่อความเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ขณะที่ความประพฤติที่เรียบร้อยดีงาม งดเว้นจากการทุจริตต่างๆ ไม่ล่วงเลยอกุศลกรรมบถสิบประการ เราตั้งจิตไว้ชอบในกุศลกรรมบถสิบ มีการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น เป็นการประพฤติธรรมในชีวิตประจำวัน ประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม เป็นความประพฤติที่เป็นไปเพื่อระงับซึ่งอกุศลก็คือสิ่งไม่ดีทั้งหลาย อีกประการหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ การให้นิยามในการทำบุญควรทำอย่างไร เราจะมองว่าบุญเป็นสภาพธรรมที่ชำระจิตของเราให้สะอาด เพราะโดยปกติแล้วจิตใจของเรานั้นบางครั้งก็อาจจะเจือปนไปด้วยกิเลส ด้วยอำนาจของอกุศล จากที่เป็นอกุศลก็ค่อยๆเป็นกุศลขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็ไม่พ้นไปจากขณะที่จิตเป็นกุศล เป็นในทางทาน เป็นไปทางศีล เป็นไปในทางอบรมเจริญความสงบของจิต และเป็นไปในการอบรมเจริญของปัญญา โดยที่ไม่มีตัวตนที่จะไปทำบุญ เพราะบุญอยู่ที่สภาพจิต จิตเมื่อเราเป็นกุศลแล้วเป็นบุญ ซึ่งเราก็จะมองได้โดยภาพรวมก็คือ เมื่อจิตของเราสงบสะอาด แล้วก็มีความปิติ มีจิตที่ระลึกถึงการกระทำแห่งความดี ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนก็ตาม จะอยู่ในวัด จะอยู่ในบ้าน หรือจะอยู่ในสถานที่ทำงาน เราก็สามารถที่จะสร้างกุศลได้ ด้วยการคิดแต่เรื่องดีๆ ไม่คิดร้ายใคร อันนี้ก็เป็นกุศลอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าเราจะกล่าวตามความเป็นจริงแล้ว กุศลกรรมบถก็คือบุญมีอัตอย่างเดียวกัน กุศลกรรมบถสิบกับบุญกิริยาวัตถุสิบต่างกันก็คือการกระทำบุญไม่ใช่มีแต่เฉพาะทานเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่มีมากถึงสิบประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง ทานการให้วัตถุสิ่งของเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้รับ สอง ก็คือศีลได้แก่การ ความประพฤติทางกายทางวาจาที่เป็นกุศลคือไม่เบียดเบียนในบุคคลผู้อื่นให้เขาเดือดร้อนไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจก็ตาม สาม ก็คือภาวนาการอบรมจิตให้สงบคือสมถภาวนา และการอบรมให้เกิดปัญญาซึ่งเป็นวิปัสสนาได้ สี่ก็คืออัปปจายนะก็คือการอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรอ่อนน้อมก็เป็นบุญ เพราะว่าจิตใจในขณะนั้นไม่หยาบกระด้าง ด้วยความถือตัวเป็นไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ห้าคือเวยยาวัจจะ การสงเคราะห์แก่ผู้ที่ควรสงเคราะห์ไม่เลือกสัตว์บุคคล ผู้หนึ่งผู้ใดที่อยู่ในสภาพที่ควรสงเคราะห์เราช่วยเหลือให้ความสะดวกให้ความสบายก็ควรสงเคราะห์แก่ผู้นั้นแม้เพียงจะเล็กน้อยในขณะนั้นก็เป็นกุศลจิตเป็นบุญได้ หกก็คือ ปัตติทาน การอุทิศส่วนกุศลให้บุคคลอื่น ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดกุศลจิตของบุคคลอื่นตามมาด้วย เจ็ด ปัตตานุโมทนาก็คือการอนุโมทนาแก่ผู้อื่นที่ได้กระทำกุศลเพราะเหตุว่าถ้าเป็นคนพาลไม่สามารถจะอนุโมทนาได้เลยเพราะฉะนั้นขณะใดที่ได้ทราบการกระทำการทำบุญกุศลของบุคคลอื่นก็ควรเป็นผู้ที่มีจิตใจยินดีชื่นชมอนุโมทนาในกุศลกรรม ของบุคคลอื่นที่เราได้ข่าวนั้นไม่ใช่ผู้ริตนีแม้แต่ชื่นชมยินดีในบุญกุศลของผู้อื่น แปดก็คือธรรมาเทศนา การแสดงธรรมแก่ผู้ที่ต้องการฟังไม่ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรสหายหรือบุคคลใดก็ตามซึ่งก็จะสามารถอนุเคราะห์ให้เขาเข้าใจเหตุผล ในพระธรรมวินัยก็ควรที่จะแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั้นการให้ปัญญาเป็นทานการให้สิ่งดีๆแก่ผู้อื่นก็คือเป็นการสร้างกุศลในรูปแบบหนึ่ง เก้าก็คือธรรมัสสวนะก็คือการฟังธรรมเพื่อความเข้าใจที่ถูกการเห็นถูกในสภาพธรรม ตรงตามความเป็นจริงก็เป็นบุญกุศล ก็คือเอาเวลาไปรับฟังในสิ่งที่ดีๆก็เป็นการเพิ่มปัญญาให้แก่ตัวเรา ข้อสิบก็คือทิฏฐุชุกรรม การกระทำความเห็นให้ตรงกับสภาพธรรมและเหตุผลของสภาวะธรรมนั้น ให้เกิดเป็นกุศล ก็ให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่า กุศลจริงๆ ทำใดเป็นอกุศลก็ให้พิจารณาการกระทำความเห็นให้ตรงตามสภาพธรรมจริงๆว่า สภาพธรรมนั้นเป็นอกุศลไม่มีปะปนด้วยกุศล เพราะฉะนั้นเรื่องของการเจริญกุศล เป็นเรื่องของการกระทำบุญจึงเป็นสิ่งที่ควรสะสมเท่าที่เราสามารถจะกระทำได้ ไม่ควรเป็นผู้ประมาทในกาลเวลา ดังนั้นจึงแสดงให้เห็นว่า สภาวะธรรมที่ดีงามที่เกิดขึ้นเป็นไปในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการละสละวัตถุสิ่งของเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นการที่เรามีเมตตามีความเป็นมิตรมีความเป็นผู้หวังดีต่อผู้อื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่หวังร้ายและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นได้ทุกเมื่อ ตลอดจนถึงความเป็นผู้มีความประพฤติที่ดีงามทั้งกาย วาจา และทางใจ กุศลทั้งหมดให้ผลเป็นสุขเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทและก็ไม่ควรที่จะหวัง จะทำแต่กุศลได้ใหญ่แล้วไม่สนใจบุญเล็กๆแล้วก็ไม่ควรกระทำ สิ่งที่ทำให้จิตของเราตก เพราะว่าขณะใดก็ตามที่จิตของเราไม่สงบให้ทราบว่าขณะนั้นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นกุศลกรรมก็จะครอบงำจิตของเราได้ และจะทำอย่างไรจึงจะสลัด จึงจะละจึงจะขัดเกลา สิ่งที่ไม่ดีที่กำลังครอบงำใจของเราอยู่ ก็คือจะมีหนทางเดียวเท่านั้นก็คือเราต้องหมั่นคิดดีๆทำดีๆเจริญจิต ภาวนา ให้เป็นปกติ ก็จะสามารถระงับจิตที่เป็นอกุศลได้ทุกประการ ถ้าขณะนั้นไม่ใช่โอกาสของทาน แต่ว่าเป็นเรื่องที่จะต้องสงเคราะห์ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือทันทีสงเคราะห์กันทันที เมื่อใดก็ตามที่จิตเป็นกุศล เรา ก็จะทำอะไรก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นสติจึงจำเป็น ในที่ทั้งปวงเพราะว่าเป็นสภาวธรรมที่ระลึกตรงกับลักษณะของสภาพธรรม รู้ว่าขณะใดเป็นกุศล ขณะใดก็คือเป็นอกุศลเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะอยู่ในที่ใดก็ตามจิตของเราจะเป็นกุศลเล็กน้อยเหลือเกินในความรู้สึกของเรา แต่ก็ขอให้กระทำบ่อยๆเมื่อจิตของเราเกิดกุศลแล้ว มีสิ่งอะไรก็ตามที่เราสามารถช่วยเหลือสงเคราะห์ได้ ก็ให้ช่วยเหลือสงเคราะห์ เพราะเมื่อเราหมั่นทำแม้จะแม้ว่าจะเป็นบุญเล็กน้อยก็ตามก็จะทำให้บุญนั้นเพิ่มพูนโดยปริยาย ถ้าใครก็ตามเป็นผู้ที่ไม่โกรธเป็นปกติ อยู่ด้วยความเมตตาก็แสดงว่าคนผู้นั้นเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการไม่โกรธ เห็นประโยชน์ของการที่จะเจริญบารมี เพื่อที่จะขัดเกลากิเลสของเรา สำหรับเมตตาก็ต้องเข้าใจให้ถูก ก็ต้องเป็นสภาพของจิตที่มีความเป็นมิตร เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับการท่อง หรือไม่เกี่ยวกับการที่จะจำ การที่จะแผ่เมตตา ถ้าเป็นผู้ที่มีปกติ เราอยู่ด้วยความเมตตา ก็มีความเป็นผู้พร้อมที่จะเกื้อกูลบุคคลนั้น ด้วยเหตุนี้เองเมตตาจึงเป็นพรหมวิหาร หมายถึงว่าเป็นธรรมที่อยู่ด้วยความประเสริฐ และสำหรับจิตของผู้ที่มีเมตตา จะตรวจสอบได้ว่า เราจะมีความมั่นคงเพียงใด ใกล้ที่จะมีความประพฤติติดตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ เราจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าพระองค์จะผจญกับเรื่องใดก็ตาม พระองค์ก็ใช้ขันติและใช้ความเมตตาแก้ไขปัญหาทั้งสิ้น แสดงได้ว่าไม่มีใครที่เป็นศัตรูได้ เพราะเหตุว่าเราอาจจะขุ่นเคือง แล้วก็คิดว่าบุคคลนั้นบุคคลนี้เป็นผู้ที่ตัดรอนประโยชน์ของตัวเรา โดยประการต่างๆ แต่ถ้าเป็นบุคคลที่สะสมกุศลและมีความตั้งมั่นที่จะขัดเกลากิเลสแล้ว จิตของบุคคลนั้นจะสงบตั้งมั่นโดยไม่ยาก และจะเป็นผู้ที่มีจิตเมตตา หลวงปู่ดู่ของเราเคยสอนว่า ที่ว่าเป็นกิเลสก็ถูก แต่ตอนแรกก็ต้องอาศัยกิเลสหยาบๆก่อนที่จะละกิเลสที่ละเอียด อย่าไปหลงหรือติดใจในแสงสว่าง ที่ใช้แสงสว่างเป็นเหมือนอย่างเรา เราเดินผ่านไปในที่มืด เราก็ต้องมีไฟฉาย หรือจะข้ามแม่น้ำก็ต้องอาศัยเรืออาศัยแพ พอถึงฝั่งแล้ว เราก็ไม่ได้แบกเรือแบกพายนั้นขึ้นไป ถ้าโกรธใครนิดนึง เกิดขึ้นมาแล้วก็ให้ทราบได้ว่า สักครู่หนึ่งก็หมดแล้วหายแล้ว ถ้าเราโกรธใครขึ้นมา ก็ให้ตั้งสติคิดได้ว่า เมื่อสักครู่หนึ่งเราโกรธไปแล้ว ความโกรธมันก็ดับได้ หายได้ เปลี่ยนแปลงได้ ด้วยความเมตตา นั่นก็คือผู้ที่สะสมบารมีเหมือนกับจิตของพระโพธิสัตว์ ซึ่งตั้งมั่นโดยไม่ยาก และมีจิตเมตตา แม้จะอยู่ในท่ามกลางศัตรู เราก็เป็นผู้ที่มีปกติสุขได้ ไม่หวั่นไหว โดยอำนาจแห่งคุณงามความดีที่เราประพฤติปฏิบัติก็จะสามารถปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราและครอบครัวของเราให้อยู่เป็นสุขได้ สุดท้ายก็ขออ้างคุณความดีของพระศรีรัตนตรัยมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ได้โปรดช่วยอภิบาลบรรดา เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายให้มีความสุขความเจริญธรรมใดที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบรรลุแล้วเห็นแล้วก็ดีขอให้ญาติโยมทั้งหลายโปรดเห็นธรรมนั้นด้วยเถิด และขออ้างบารมีธรรมแห่งหลวงปู่ดู ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาจะเดินทางไปทิศใดก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆด้วยเถิด เจริญพร